เอาแหล่สังขารเนี่ยโยมฟังก่อนจักแหล่ก็ได้
ครับ
ไปโยมพินิจพิจารณาเสร็จแล้วก็ยังว่าเป็นแหล่ ส่งวิญญาณโยมพิพัฒน์เนาะ
ครับ
ชดาดแปล นาขึ้นแก่ ขึ้นนาคาย ให้แจ้งแก่ใจ นายทุกครั้ง คือตัวคนเรา มันไม่ จีรังมันยอมผู้พัง ดอกกายคนเรา ในเมื่อมีเกิดก็มีแก่มันไม่เที่ยงแท้ความตายความเท่าเกิดมา เป็นกายต้องตายแน่เรา ไม่รู้บรรเทา ก็มีแต่จะขาดทุน
โยไม่เยินโยเยิดเยินยาวจะเป็นนมเป็นสาวก็ต้อง เสื่อมสูญอุตสา ทำทานเถิดพอได้ เป็นทนจงละบาปทำบุญเอาไว้เป็นสมี ยังทั้งสาวทั้งหนุ่ม ต้องตายเหม็นเน่าโยมแก่โยมเฒ่าไม่ต้องมาเทียงจะนอนเอิดเติดเอาทองทำเตียงมันไม่มีทางเบี่ยงนิยม พระบาลถึงเวลา ตายแล้วจะต้องตายไม่ว่า ลาวไทยไม่พ้นมือท่าน จะขอเอาไว้สัก2-3 วันนะพอได้ทำทานจงโปรดสักที ไม่เห็นว่าใคร จะได้รอคอยมีแต่ตายพลอยลงไป เป็นผี มันไม่เลือกหน้าดอกจะชั่วจะดีท่านไม่ปราณี ทั้งเจ้าทั้งนายเล่งปลองศรัทธา อุตสาห์ทำทานแต่ท่านวานอย่าห่วงเอาไว้ จะคอยทุงโต หากว่าเราตายเฟื่องหนึ่งสลึงไพร จงทำเสียให้พอ เวลาเจ็บไข้ เดินตีนนอกข่วยกลัวแต่จะมวยวิ่งตามแต่หมอไม่กลัวเงินหมดไปบนหมอมูลหมอจงมาช่วยชะลอให้ความเจ็บนะทุเรา
ถึงจะมีหมอดีมารักษาได้โยมก็อย่าสงสัย ทั้งหนุ่มนะทั้งสาวเวลาถึงที่ ไม่มีทางบรรเทาไม่ว่าไทยลาว ต้องตายสิ้นลม จะมีพวกพ้อง พี่น้องเผ่าพันธุ์ก็มีหลักมีฐาน เงินทองมากถมตายสิ้นของสูญเปื่อยเน่าสุดโทมข้าวของอุดม ไม่ลืมตาดูข้าวของมีมากโยม ก็ห่วงมากห่วงพลูห่วงมาก ห่วงไก่ห่วงหมูไอ้นี่ของกันเดินไหนนั้น ของกูตายทิ้งอูคู ไม่กลับ มาคืนเล่งปลงศรัทธาอุตสาห์ฟังเทศดังฉันกล่าวเหตุไม่แกล้งจำหืนมัวแต่คอยเรื่อยพรุ่งนี้มาเรือนผลัดวันผลัดคืนนะความตายไม่คอย
ว่าโยมจงตักบาตรนะอย่าได้ขาดบนนะถึงจะสิ้นสุดเหมือนไฟสิ้นแสงเมื่อตกนรกท่านก็ไม่ ทิ้งแรงบาปขาดบนแข่งคอยประคับประคองพระเทศนา เอาไว้แน่นอนคำพระท่านสอนไม่เป็นคำสองถึงมีเงินมากขโมยคอยมองมีเงินมีทองให้เร่งศรัทธาเมื่อโยมทำพร้อมยังไม่ เห็นผลคงไม่ยากไม่จนไปเกิดชาติหน้า คนไหนทำทานก็ด้วยใจศรัทธา กุศลคงพา ไปสู่นิพพาน
น่าจะคอยแก่เท่าแล้วเรา จะทำก็มัว ผลัดคืนผลัดค่ำไม่มองสังขารศรัทธาแน่วแน่อย่านิ่ง อยู่นาน ความตายมาทัน เลยชวดได้ทำเวลาเงินมีน้องพี่ก็มาเขาก็มันทัก มันทวงมันถามถึงเป็นเพลียงอยมีเงินก็งามหมดเงินก็สามพี่น้องก็เศร้า
เวลาเองจนพี่น้องก็จางเจ็บไข้ตายค้างไม่ต้องถามข่าวเวลาเองจนพี่น้องนะก็เจ้าต้องไปแก่เก่ากันละงก เวลาละงานเวลาเองอดลงไปตกอับมันจนทั้งทรัพย์มันจรทั้งสิ้นทั้งญาติโยมฟังอยู่ ก็เคยได้ยินนะเขาเคยดูหมิ่นกันเป็น ประจำ
จงกลองให้ละเอียดทญาติโยมเอ๋ยอย่าห่อไว้เลย อย่าห่วงไว้หลายเงินทุ่งโปรดขโมยลักไปหน่อยจะคิดเสียดาย ทำบุญไว้ก็จะดี
สังขารร่างกายกว้างใหญ่ยาววาหนาคืบเนาะ